แล้วก็จานลงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเค
สังเกตว่าเป็นตัวดีนี่นะครับที่หน้าจอเริ่มได้เลยครับ
ready แล้วนะไป
นี่คุณชาญออกตัวก็เร่งเลยนะครับ
เร่งเลยครับที่มีไม่จำกัดครับ
<laughs>
โอ้นี่ก็ทีเดียวก็พ้นกันนะ
ใช่ใช่รอบเดียวอะถอยรอบเดียวเลย
ไม่ต้องสองจึก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณชาญวันนี้คุณชาญมาทดลองขับรุ่นไหนนะครับ
Mitsubishi Xforce Ultimate X นะครับ
วันนี้
ราคา 1 ล้านอะไรนะ
89,000
89,000 นะครับ
เราอยู่กับคุณยุ้ยนะครับซึ่งเป็น
สวัสดีค่ะ
ตัวแทนขายที่จะแนะนำรายละเอียดต่างๆเราแล้วก็เดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยเราจะให้คุณยุ้ยฝากรายละเอียดไว้ให้นะครับเดี๋ยววันนี้คุณชาญจะพาไปทดลองขับว่าคุณชาญขับแล้วจะมีความรู้สึกอะไรยังไงบ้างนะครับคุณชาญไปเลยครับ
มาเลยครับ
อ่ะ
ให้ดูรีโมทก่อน
นี่
รีโมทสวยนะ โอเค มาดูเกียร์ก่อนครับ เกียร์สวยมากเลย เราก็ใส่นี่ปลดล็อกก่อนเนาะ แล้วก็จานลงใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ค่ะ
โอเค
สังเกตว่าเป็นตัวดีนี่นะครับที่หน้าจอเริ่มได้เลยครับ
ready แล้วนะไป ไฟเลี้ยวด้านขวานะครับโอเค ไม่มีรถนะ โอเค ไปแล้วครับเหยียบครับ
รุ่นนี้คือพร้อมรับรถเลยใช่ไหมครับคุณยุ้ย
ใช่ค่ะ มีรถพร้อมรับเลยค่ะ
ใครสนใจรุ่นนี้คือมีรถพร้อมที่จะ ส่งมอบเลยนะครับนี่คุณชาญออกตัวก็เร่งเลยนะครับ
เร่งเลยครับที่มีไม่จำกัดครับ
<laughs> นี่ทีนี้แหละ
แต่ช่วงลงช่วงล่างก็ดูไม่เด้งนะ
ดีช่วงล่างถือว่า แน่นแล้วก็ไม่แข็ง
อ๋อ
ไม่โดดอะเวลา
เกียร์ R ต้องกดปุ่มด้วยเนาะใช่ไหม อ๋อไม่งั้นเข้าไม่ได้นะครับ เกียร์ D ก็ดันได้เลย
ใช่
เข้าง่ายครับขับคล่อง
ก็ ง่ายขับง่ายเนาะ
ดูคล่องตัวดีนะ
นี่
ขึ้นเนินนะครับ
คือโช้คก็ถือว่าดีเลยล่ะคือ
โอเคอยู่นะ
เหมาะสำหรับคนที่แบบว่าใช้รถที่
ขอสองรอบนะครับไปเลยครับ
กำลัง CC 1,600นะแล้วก็การออกตัวการอัตราการเร่งอะไรต่างๆเนี่ยถือว่า ทำได้ดี นี่นะครับหน้าจอก็จะมีโชว์แบบนี้เลยแหมชอบหน้าจอแบบนี้จังเลยคุณชัน
สวยดีนะครับ
ใช่
จอใหญ่มาก
แต่จะดูจอเพลินนะให้ดูถนนด้วย
ถ้าดูหนังนี่คงจะแบบ
<laughs> นี่เราก็จะเห็นนะมีกล้องให้เห็นนะ
โอ้นี่ก็ทีเดียวก็พ้นกันนะ
ใช่ใช่รอบเดียวอะถอยรอบเดียวเลย
ไม่ต้องสองจึก ใช่ครับ
อ่า
กล้องรอบคันครับไม่ต้องกลัวชนนะ ปึ๊บ นี่เหยียบยังไม่สุดนะเนี่ยหลังติดเบาะเลย
ใช่ น่าใช้นะคือถ้าเกิดใครที่ กำลังคิดจะซื้อรถก็อยากให้มาทดลองขับ หรือว่าติดต่อสอบถามกันดูนะครับ
ใช่
นี่คุณชาญก็
ราคาไม่แพงครับ
ขับสองรอบก็ได้มาจอดแล้วนะครับ เป็นไงครับความรู้สึกสำหรับการขับสองรอบในนี้
ก็โอเคดีครับถึงแม้จะสั้นไปนิดนึงแต่ก็ได้รับรู้ถึงสมรรถนะของรถนะครับว่าใช้ได้อยู่
ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ประทับใจนะ
ครับดีไซน์สวยนะผมว่าผมก็ชอบอยู่นะ
จากที่ ใช่ นี่ดูไม่ว่าจะเป็นจอหลังพวงมาลัยหรือแม้กระทั่งอุปกรณ์ต่างๆ ทีนี้
อืม
เดี๋ยวให้คุณยุ้ยฝากรายละเอียดอีกครั้งนะครับ ว่าใครสนใจรุ่นนี้หรือรุ่นอื่นๆก็ได้นะครับ ติดต่อคุณยุ้ยได้ที่ไหนยังไงครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ยุ้ยค่ะ จากมิซูรุเจริญสาขาเทพารักษ์นะคะ ค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจโปรโมชั่นนะคะ ยุ้ยพร้อมส่งมอบให้ได้ทุกรุ่นนะคะ สอบถามรายละเอียดยุ้ยได้ที่เบอร์ 0931243927 แล้วพบกันวันรับรถค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
อย่าลืมนะครับ ไปสอบถามพูดคุยกันก่อนได้เลยนะครับหรือจะอยากทดลองขับก็ปรึกษาที่คุณยุ้ยได้เลย
ค่ะ
เดี๋ยวเราขึ้นเบอร์ไว้ให้นะครับครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ